สายมูต้องดูคลิปนี้วันนี้ปอจะพาไปไหว้องค์พระพิฆเนศที่เป็นกระแสดังในโซเชียลในตอนนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลย
เขายังใส่เสื้อตัวเดิม
สวัสดีครับแม็กยังใส่เสื้อตัวเดิมเพราะว่าคงคอนเซปต์ว่ารักเดียวใจเดียวจะไม่นอกใจสำหรับคนที่เป็นแฟนแม็กไว้ใจแม็กได้เลย วันนี้แม็กจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับกับคอนเซปต์ของเรานะคะกับคอนเซปต์อะไรนะเจ้
บ่แม่นเสียว่าซักติจ้า บ่มีเสียใส่
โมเมนต์
บอมแมนซื้อทีมพ่อแหม
อืม
ซีอะไรนะ
มาตาลดา
อ๋อ
สีสหายสายสวง
ซีสหายสายสวบค่ะ กว่าจะบอกคอนเซปต์ได้ก็ปาไปห้าชื่อนะทุกคน
กับมื้อนี้
ไปเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตาก็จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
ผู้ใหญ่คือมาตา
นี่เด้ มาตาลดา ใส่เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งบอกอยู่ในโทรทัศน์ละเนาะ เป็นหนึ่งไปถ่ายละครอยู่ค่ะ
มโนแล้วหนึ่งจ้ามโนว่าตัวเองเป็นมาตาลดา มีใครชอบเหมือนปอบ้างไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ส่วนเสื้อเหลืองที่เห็นนะคะ สมคิดจ้า คือเพื่อนก็ไม่ได้ดูละครตามนะ แต่ว่าทุกคนก็คือต้องมีบทบาท เพราะว่าปอชอบมาตาลดา แม็กกี้รับบทเป็นสมคิด พี่แป้งรับบทเป็นพ่อเกรซ ส่วนปาร์ตี้ให้เป็นโอลิฟละกัน ก่อนที่เราจะไปมูเตรูกันนะคะ เดี๋ยวเราแวะเติมพลังกันก่อน วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้วก็ข้าวอาหารตามสั่งจะบอกว่าอร่อยมาก ที่จริงแฟนคลับก็คงอยากจะบอกว่าทีมนี้กินอะไรมีคำว่าไม่อร่อยด้วยเหรอ อ่ะบรรยายจากในภาพและการยกซดไปเลย ส่วนนี้ก็คือร่องรอยอารยธรรมที่เราฝากไว้ให้ที่ร้านนะคะ เป็นตาแม่ค้าดีใจไหม ปอคือไม่ไม่ไม่เหลือ พลังเสร็จก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ วันนี้บุกน้ำลุยไฟเดินดงพงไพรแค่ไหนเราก็ไป ซึ่งจะบอกว่าหลงทางจ้ะแม่ หลงทางเข้าไปป่าอ้อยป่ามา ไปโกดังเก็บคอนเทนเนอร์ด้วยน่ากลัวมาก
ถึงแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าต้องเดินเข้าไป
โอ้แม่เจ้าถึงแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าต้องเดินเข้าไปย้ำแต่ว่าต้องเดินเข้าไป คือวันนี้คนมาเยอะมาก เราต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วเดินเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไกลนะ ตอนที่เดินอ่ะก็ไหวอยู่ชิวๆวัยรุ่นก็ทำได้ จิตใจเรามีศรัทธาไงไกลกว่านี้เราก็ไป
นะ
ให้บอกราคาเต็มไหมล่ะ
แว่นตาเหรอ
ก็ ราคาที่ไม่มีส่วนลด
ไม่เอาดีกว่า ราคาเต็มเหรอ
อืม สี่พัน
สี่ร้อย
เกรดราคามันสำนักแมันวะ
ลดลด
เพย์บอยนะ
อ่าฮะ
แต่บอยเกาะของก๊อฟก็แค่นี้แหละ
สี่ ฉันว่าประมาณสี่ร้อย
สี่พัน ฉันอุตส่าห์ให้สี่พันนะ
ไม่ เออ สี่ร้อยกับสี่สี่ร้อยจนตัวกันมาซะ
โอเค
มีคนเอารถเข้ามาไหมก็มีนะคะ แต่ว่าก็คือข้างในรถมันเยอะแล้วอ่ะทุกคนก็มีคนแบบว่ากลับรถไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลานจอดข้างในมันไม่มีที่ที่จอดก็คือประมาณนี้เลยจะเป็นป่าๆแบบนี้แล้วก็หาแทรกๆจอดเอาเองอะไรเงี้ยแต่วันที่เรามาก็คือวันอาทิตย์ด้วยแหละ คนก็เลยน่าจะเยอะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ความที่ว่าตรงนี้เป็นสถานที่รกร้างมาก่อนบางคนอาจจะห่วงเรื่องของกินเข้ามาจะมีน้ำกินไหมมีอะไรไหมทุกคนคือดูเลยว่าร้านกับข้าวเยอะมาก มีทุกอย่าง everything jingle bell ค่ะ ทุกคนจะบอกว่า feel เหมือนบุญบั้งไฟเลยตั้งของขายกันละนาวจ้าเยอะมาก เดินเข้ามาก่อนจะถึงองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็จะเจอศาลเพียงตาเพียงยายก่อนค่ะ ผู้คนก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้สักการะก่อนที่จะเข้าไปไหว้องค์พ่อค่ะ ลานพระพิฆเนศตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่เจ้าของเขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าทำเป็นรีสอร์ทแต่สร้างยังไม่เสร็จก็มีเหตุที่จะต้องย้ายไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่ได้สร้างต่อ สถานที่ตรงนี้ก็เลยถูกปล่อยให้รกร้างจนกระทั่งมีชาวเน็ตนะคะ ได้ถ่ายลง ติ๊กต็อก คลิปนั้นก็เกิดเป็นคลิปไวรัลในโซเชียล ผู้คนก็เลยได้หลั่งไหลมาเพื่อกราบไหว้ขอพรค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำบอกเล่าจากชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นที่ปอไปพูดคุยกับเขานะ เท็จจริงประการใดไม่แน่ใจทุกคนลองไปสืบดูค่ะ ใครที่ผ่านไปและอยากไปแวะกราบไหว้บูชาแต่ไม่ได้เตรียมของเซ่นไหว้ไป ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าด้านในเขามีให้บูชาค่ะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเอาเป็นอะไรก็ได้ของแม็กกี้ก็มีสับปะรดด้วยแต่ของเขาก็ได้แค่นี้เพราะว่าสับปะรดหมด <laughs> คนเยอะมากทุกคน พลังโซเชียลจริงๆค่ะ
สำหรับของไหว้ที่ปอสังเกตเห็นหลักๆ ก็จะมีสับปะรดนะคะ มีอ้อย มีกล้วย ก็จะมีกำยา มีเทียนที่เป็นรูปหนู หลักๆก็คือผลไม้อะค่ะ แต่ว่างดเว้นเนื้อสัตว์นะคะ ยังไงใครจะไปก็ลองศึกษาดูก่อนละกันเนาะ หลังจากเราไหว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีที่ให้เสี่ยง ซี เอ็ม ซี อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีให้จับไข่ด้วยค่ะ โดยไข่แต่ละใบก็จะมีตัวเลขอยู่ ซึ่งสายเสี่ยงโชคอย่างเราก็เอาหน่อยละกัน ก็จับไปทั้งหมดเป็นไข่สามใบนะคะ จะได้เลขอะไรบ้างไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆทุกคนนะ ตอนที่เราไปไหว้องค์พ่อเราก็ได้ธูปเสี่ยงโชคมาอันนึงนะคะ สายเสี่ยงโชคอย่างเรา ก็ไปเลยค่ะหาสถานที่เหมาะๆ ตรงไหนน่าจะได้ตรงไหนน่าจะโดนไปกันเลยจ้า เลือกตรงนี้แล้วกันเอาดวงส่งดวงนะ ช่วยกันจับช่วยกันจุดจ้ะ ตอนนี้ก็คือใจจดใจจ่อมาก มาดูกันว่าตัวเลขที่ได้จะเป็นตัวเลขอะไรนะ ทุกคนก็ลุ้นกันอยู่ปักไว้ตรงนี้ระหว่างนั้นเราก็ฝอยรอโอเคถึงเวลาที่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ธูปก็ไหม้ไปหมดแล้วตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันว่าได้ตัวเลขไหน อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครเชื่อก็ว่าไป ใครไม่เชื่อก็อย่าว่ากัน แต่ใดๆก็คือเล่นพอสนุกเล่นพอให้ได้ลุ้นก็พอ ให้ท่องไว้ในใจเสมอ ทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงิน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนความขยันเท่านั้นถึงจะพาเรารอด เสร็จแล้วเดินออกมาก็มีคนมารำบวงสรวงแก้บนด้วยนะคะใบปอจะมีโอกาสมาแก้บนไหม ก่อนกลับแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าก่อนละกัน ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆ ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้เจอแต่มิตรที่ดีค่ะ